ผมอะตั้งค่าติดตามโทรศัพท์ทองไว้อะแล้ว location มันโชว์ว่าทองอยู่ที่นี่ครับ
ผมว่าโทรศัพท์พี่รวนแล้ว วันก่อนนะทองมาหาพี่ดาวที่นี่ไงมันอาจจะค้างอยู่ก็ได้เป็นไรเนี่ยฮะเดี๋ยววันหลังค่อยมาคุยกลับบ้านเถอะ
คุณดาวคุณดาว
พี่ดาว พี่ดาวครับ พี่ดาวอย่าไปฟังมันไม่มีอะไรหรอกครับ
เธออยู่เฉยๆเลย ทองจะอยู่หรือไม่อยู่พี่พิสูจน์เอง
พี่ดาวครับ เห็นไหมครับพี่ ผมบอกแล้วไม่มีอะไร พอใจหรือยัง พี่กลับไปเลยนะ ไอ้ทองไม่ได้อยู่นี่อยู่แล้วอ่ะ คราวหน้าอย่าให้เป็นแบบนี้อีกนะ เห็นว่าเป็นพี่นะผมเลยไม่เอาเรื่องอ่ะ
นั่นเสื้อทองครับ
ทอง ออกมา ฉันบอกให้ออกมา พี่ดาว ทองขอไม่ต้อง ออกไป ฉันบอกให้ออกไป
เอา กลับบ้านก่อน เดี๋ยวเรื่องขอโทษเขาว่ากันทีหลัง
พี่ดาว ขอโทษ
พอได้แล้ว พี่ฟังคำขอโทษของเธอมาจนชาชิน ออกไป พี่อยากอยู่คนเดียว ไป
ก็ได้ครับ แต่ผมหวังว่าถ้าพี่ใจเย็นลง ผมจะได้อธิบายให้พี่เข้าใจนะครับ